สวัสดีครับ ผมเอกสายไหมนะครับ วันนี้มาส่งงาน scale size สี่ห้าศูนย์ กันอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลยอดนิยมครับ Bell สองศูนย์หก เอ่อเป็นลายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ ลำนี้เบ็ดเสร็จพร้อมบินเลยพร้อมติดตั้งพร้อมเซตพร้อมวิทยุหนึ่งตัวแล้วก็แบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน บาท ลูกค้าจบที่ราคานี้ครับ แล้วก็ รายละเอียด detail ก็จะมีไฟ ซ้ายแดงขวาเขียวเห็นไหมฮะ ตรงนี้เป็นแฟลชแฟลชครับประมาณนี้ จี พี เอส มีความจำเป็นจะต้องอติดตั้งไว้ตรงนี้เพื่อความเสถียรที่สุดนะครับ หลายคนถามว่า ติดตั้งตรงนี้หรือข้างในอะไรได้ไหมก็มันก็บินได้ครับ แต่ว่ามีโอกาสที่จะเอ๋อจะรวน เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีครับ หลายๆคนที่ทำ เอช วัน ไปแล้วก็มีอาการเอ๋อรวนเนี่ยก็เหตุผลจากตัวนี้แหละเป็นหลักที่ยังทำไม่ถูกต้องกันอยู่ครับ ก็ เดี๋ยวไปดูอาการบินกันเหมือนเดิมนะครับ ที่เราทำมา Bell สองศูนย์หก สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ โอเคครับ โอเคครับเริ่มต้นง่ายๆเหมือนเดิมครับถ่าง stick ครับปล่อยแล้วไว้ตรงกลางกด run ครับ รอรอบแป๊บหนึ่งให้มาสุดแบบนี้ ตอนนี้วิทยุยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ ง่ายๆเหมือนเดิม ก็ต้องการแสดงว่าใครๆก็บินได้เหมือนเดิมครับ กับกล่อง เอช วัน พอรอบสุดฟังเสียงรอบนะครับ ให้มันขึ้นมาสุดปุ๊บเราเลื่อน stick ขึ้นประมาณหนึ่งขีดประมาณนี้ แล้วรอ ประมาณหนึ่งขีด ไม่ต้องรีบครับ มันจะค่อยขึ้นขึ้นเองปุ๊บ เห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวหันทางนี้ดีกว่าจะเห็นชัด โอเค วิธีการให้ระดับคือ stick ตรงกลางจะเป็นการล็อกระดับ ถ้าเราต้องการขึ้นเลื่อน stick ขึ้นหนึ่งขีดประมาณนี้ มันจะค่อยขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ปล่อยมาตรงกลางล็อกนะฮะ ต้องการลงลง stick หนึ่งขีด ตรงกลางล็อกเห็นไหมครับ วิธีการเดินหน้าปุ่มเดียวเลย elevator ตัวนี้เดินหน้ากดเดินหน้าอย่างนี้ ปล่อยนะฮะถอยหลัง ปล่อยครับ หมุนหาง นะฮะ ประมาณนี้ครับหลักการทำงานก็ทำให้ทุกคนบินได้แน่นอน ถ้าเกิดหลงตกใจแล้วปล่อยวิทยุมันก็อยู่กับเฉยเฉยๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวลองบิน ดู ฮอเล็กนะครับ ถ้าเกิดว่ามีลมนิดๆมันก็บินได้ มีลมนะครับ ก็บินได้ แต่ว่าอาการมันก็จะมีการยุกยิกนิดหน่อยเป็นธรรมชาตินะครับ เพราะว่าด้วยมันแบกน้ำหนักที่ค่อนข้างจะหนัก แล้วก็เราเซตรอบไว้ไม่ได้สูงมาก เป็นเรื่องปกติครับ แต่ถ้าลมนิ่งๆนี่คือก็ก็นิ่งแบบเป๊ะเลย ประมาณนี้ครับ บินเลขแปด ในการ ในการเดินทางนะครับ เรายังต้องคงต้องใช้ aileron แล้วก็ rudder ควบคู่กัน ยังไงก็ต้องฝึกอยู่ดีถึงจะบินง่ายๆนะครับ แล้วก็บินให้สวยแบบนี้ โอเค ประมาณนี้ ต่อไปทดสอบฟังก์ชัน บินอัตโนมัตินะครับสำหรับวิทยุตัวนี้นะครับ ได้ทั้งวงกลมแล้วก็ เลขศูนย์ อ่าได้ทั้งเลขแปดแล้วก็วงกลมสับหนึ่งที ไปแล้ว อันนี้คือบินอัตโนมัติเป็นวงกลมเลขศูนย์วง หันหน้าเข้าหาจุดศูนย์กลางนะครับ แบบนี้ นะฮะ สั่งหยุด หยุดได้เลย ปิด ต่อไปเลขแปดครับ สับสวิตช์สองตัวลง ในระหว่างที่มันบินเราสามารถปรับระดับได้นะครับ ให้มันขึ้นลงสูงต่ำได้ ถ้าวงเข้าหาตัวสามารถปิดได้ตลอดเวลา ปิดปึ๊บ โอเค ฟังก์ชันสุดท้ายครับ Return Home Return ก็คือบินกลับบ้านเอง แนะนำให้ใช้ในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆนะครับ ดึงลงปั๊บ กด Return Home มันก็จะเทคตัวขึ้นไปประมาณ สิบห้า เมตร แล้วก็เพื่อหลบสิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็ หมุนตัวกลับเดินทางกลับมา ลงจอดในจุดที่เราขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะแม่นเลยทีเดียวครับ บวกลบไม่เกินหนึ่งเมตร ในระหว่างที่มันลงอย่างนี้ ถ้ามันช้านะครับ เราจะสามารถตัดกลับไปที่โหมด จี พี เอส แล้วบังคับลงเองกับมือ หรือว่ารอให้มันลงเองก็ได้ครับ แต่บางที process ตรงนี้มันช้าเกินไป ทำให้แบตเตอรี่หมด ก็เป็นอันตรายได้ นี่ผมขอเอาลงเองดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาว โอเค เรียบร้อยครับ ลงให้ลงนิ่งๆอย่างนี้เลย เบาๆนะครับ ขาสกีจะหักลงไป ปล่อยให้มันไหลลงเรื่อยๆแบบนี้ ไหลลงไป พอแตะพื้น กดสวิตช์ stop มันก็หยุดครับ ประมาณนี้ครับ ฝากผลงานอีกหนึ่งลำ Bell สองศูนย์หก สำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ พร้อมบิน พร้อมวิทยุ พร้อมแบตเตอรี่ครับ สองหมื่นหกพัน บาทครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ